นี่ครับพี่น้อง <laughs> วันนี้มาตัดฟืนมนนะครับ พอดีว่าพี่เขาทำน้ำชานะฮะ ชาร่อน แต่ก็เอาใบชาสดๆ นี่แหละครับ มาใส่ในกระบอกไม้ไผ่ ถ้ามันเดือดแล้วก็ อันนี้ก็คือแก้วกินน้ำชา ตรงนี้ออกไปอีกนิดนึงก็จะเป็นสวนชานะครับ เมื่อกี้ก็ไปเด็ดเอามา เอาหมอกพ่องก็ไหลกันนะนะ ไอ้ลื่นก็เก็บเอาหมอกพ่องก็ไถไหม หมอกเนียง
แน่
เออ เอาหมอกมาพ่อง เนี่ย เอาหลอกชามาใส่บ้าง ไป กับน้องดืนด้วยครับ มาด้วยกันสองคน แล้วก็พี่ชาย นี่ ตัดฟืนมนค่ะเนี่ย เดี๋ยวอีกนิดนึงก็จะทำเป็นลื่นๆ เป็นท่อนๆ ฟืน จะเป็นต้นเก่า ส่วนมากจะเป็นต้นเก่าลักป่านะครับ นี่ พี่ชายกำลังปักหลักฟืนวะนี่ นี่เรื่องของพวกนั้นไหม ตอนนี้จะไปเด็ดเอาดอกชานะครับ จะเอามาต้มกินกันตอนเที่ยง ก็เอาไม้ไผ่ ไม้ไผ่ตามภูเขานั่นแหละ ที่เอามาทำเป็นกาน้ำชานะครับ หาไม้ไผ่เห็นไหม ข้างบนนั้นจะมีต้นไผ่อยู่ สวนชาก็รกมากเลย เอาหมอกให้ยอดอ่อนน่ะ ให้ลิดปกเงยได้มีน้ำหมอก ดอกชา เอาหมอกนะแม่ ลองหอมน่ะ ปิดเอา กินได้นะ นี่
หมอกลูก หมอกลูก
เอาหมอกกันตุ่มๆ พ่องก็ได้ มันหอมมาก เวลาเราจะเอาไปใส่ไปลำต้มใส่ในกระบอกไม้ไผ่เนี่ย มันจะหอมมากเลยครับ หอมชาเขียวมากเลย เฮ้อ ตกละ แล้วมันจะหวานๆ เห็นป่ะ ข้างในเกสรน่ะจะมีเหมือนน้ำตาลเลยพี่น้อง อันนี้เป็นดอกชา น้องจุบกินด้วยเหรอ น้องเล่นว่างวัน เนี่ย ต้นนั้นก็มี เอาต้นนี้ก็เลี้ยง โอ้ ตัวนี้เยอะมากเลย เอาใส่กุ๊บมา ใส่ในตองแล้วไม่อยู่เตอเลย อันนี้คือเป็นดอกใบชานะครับ สมัยก่อนเป็นสวนชาของมนเนาะ ที่มนมาตัดฟืนก็เป็นป่าไม้ของมนเองแหละ แล้วแต่ตอนนี้พวกสวนชาเนี่ยมนขายให้ที่วันแล้วครับ เพราะว่าไม่มีใครดูแลนะ เห็นปะ รกไปหมดเลย ยายฉันเสียไปแล้ว แล้วก็ไม่มีใครดูแลตั้งแต่มนอยู่ประเทศไทย ก็ขายให้เขานะครับ ดอกชาเนี่ยคือกินได้ กินสดๆ ก็ได้ครับ เอาน้ำอีนะ เดี๋ยวจะเอาไปใส่ในกาน้ำชาเลย กิน เอาเถอะ เก็บไว้ อันเป็นตุ่มก็ได้ มันเป็นอัน ถ้าเป็นพี่เกสรมันจะหอมนะ โอ้ เยอะนะ ทุกต้นเลย ยอดมันก็ไม่เอากันใช่ไหมน่ะ
เอาเบอร์นั่นแหละ ปออยู่
เอาต้นนังเหนือหิน ต้นดอกชาครับพี่น้อง พี่น้องเคยเห็น มันก็มี เอาไปใส่น้ำเนียง
มีมดตอมแฮะ
มดมากินน้ำตาลเนอะ เกสรนี่แหละ ไป กลับ
โอ้ มาเกาะ
เนี่ยครับ ต้นเกาลัด อันนี้คือเป็นเกาลัดป่านะครับ แต่ว่าช่วงนี้ไม่มีแล้ว เขามาเก็บไปหมดแล้ว มันเหลือแต่ข้างนอก เป็นเกาลัดสักนิดนึง แต่ไม่เหมือนเกาลัดที่เกาหลีอะไรอย่างนั้นนะครับ ดู หมากกอเนี่ย ต้นเกาะ ที่บ้านเราว่าต้นเกาะ ต้นเกาะป่า ของป้าพวดพี่ปัน ตายหรือเนาะ ใส่นั่นน่ะ เอาใส่ครึ่งไว้ป้อ อันนั้นเราใส่นั่น เราก็ใส่ในถ้วย ถ้วยไม้ไผ่ มาเทียน มาเทียน โอ้โห มันมาแหวกแหวกพื้นมันเลย จนพองหมดเลยครับ ต้นเกาะนะครับ ส่วนมากก็เป็นต้นเกาะ พันออกจากในป่าตรงนี้ เดี๋ยวที่นี่ก็จะมาตัดเป็นท่อนๆ แบบนี้ ท่อนๆ แบบนี้แล้วก็จะไปใส่ตรงนั้นนะ ให้มันเป็น เขาเรียกว่าว่าวพื้นเลยนะ ถ้ามันเต็ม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 นี่ก็ พอใส่แต่ละปีนะครับ เอาหลอกหมองใส่ก่อนเนาะ นี่ครับ น้ำชาเขียวร่วงหมดเลย แล้วก็จ้างพี่เขามาตัดฟืนไปเลย รูปภาพ นั่นก็คือรูปวิดีโอของละ รูปภาพอะไรวะ คือน้ำชาเขียวนะครับ เอาชาสดๆ เรามาต้มใส่ในกระบอกไม้ไผ่ มันจะหอมมากนะ เดี๋ยวรอดูนะ มันจะเป็นสีเหลืองสวยเลยนะฮะ แต่ตอนนี้มันยังไม่พด ขึ้นกันมา นะครับ ดอกชา ถ้าเกิดว่าพี่น้องท่านไหนยังไม่เคยเห็นดอกใบชานะครับ จะเป็นอย่างนี้นะ นี่มนก็จะเอาใส่ในถ้วยนี่ครับ เนี่ย เพื่อจะให้มันหอมเนาะ แล้วก็เอาน้ำร้อนที่ต้มไปเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็เอามากินเพื่อสุขภาพ นี่ ยังไม่เดือด ปักหลักพื้น รูปภาพมา ทีนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเอาตองลื่นมาทำแบบนี้ หน้าตองให้มันเตรียมนะครับ อันนั้นคือมดทำเป็นตัวอย่างเฉยๆเนาะ เนี่ย ให้มันเตรียมเป็นหนึ่งร่อง หนึ่งร่อง หนึ่งร่อง หนึ่งร่องเลยครับ นี่สี่ร่อง เนี่ยครับพี่น้อง น้ำชาเขียวก็คือได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวมนจะลองชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ นี่คือระหว่างพักกินข้าวเที่ยงนะครับ ที่นี่ก็จะออกทำงานแล้วนะ แต่บ่ายโมงแล้ว ไหนน้ำหน้าตาเป็นยังไงบ้างอะ เอามาดูลื่น นี่ครับ เหมือนน้ำชาเขียวเลย ก็เหมือนน้ำชาแหละเนาะ เป็นอย่างนี้ มันจะหอมมากเลยฮะ ดูภาพเลยนะ กลมกล่อม หอม แต่ไม่หวานนะฮะ เพราะน้ำชาหวานเดี๋ยวไม่เชื่อเนาะ คงมั่วไป ร้อนมาก มันจะหอมแบบ คือดอกชาเนี่ยมันจะหอมแล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆ เลยครับ นะฮะ เพราะถ้าเกิดว่าจะไว้จะกินนะ มนจะกินหมดกาน้ำชาไม้ไผ่เลยนะ แต่ที่นี่มนก็จะให้คนอื่นเขามากินมั่ง แล้วก็จะขอตัวไปทำงานก่อนครับ สวัสดีครับ ตึ้ง